เริ่ม
มาเลยนะคะกินนะ
เดี๋ยวก็จะมาแข่งเป่าหมากฝรั่งเม็ดเม็ดเดียวนะครับ
สองเม็ดเม็ดเดียวมันเป่าไม่ค่อยได้
เออจริงด้วยนี่นะเขาต้องสอบ คนกินก็กินนะครับ ต่อไป นี่ไงไง
เปิดออกด้วยอ่ะเก่งมากเลยเป่ามือ
ไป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 แล้วเทนะครับ ตกบันไลเลยนะครับ ไปนะครับ
อ่ะเป็นหนึ่งยิบหนึ่งสองที
เห็นนะครับ
สามสองหนึ่ง
ป้ามีจะช่วยป้าค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเกียร์นะ
ป้ามีจะช่วยป้า
ก็ของเราก่อนนี้ออนเชียร์ครับเชียร์ผมกดหนึ่ง เชียร์ออนกดสองครับ
คอมเมนต์มาด้วยนะ
หืมกินเส้นมะนาวด้วย ไม่ได้เสียงที่ หืม
อันก็ขอเคี้ยวให้มันแบบ เขาเรียกว่า นิ่มๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาแข่งเป่ากัน มาให้หาเป่ากัน อันนี้ยังไม่แข่งงานเป่าอ่ะ ได้อยู่ไหมอ๋อแต่ว่ามันยังมีกลิ่นตอนอยู่
ค่ะ น้องเคี้ยวให้หมดกันนะครับแต่ไปเจอกันตอนนี้ผมเคี้ยวเสร็จแล้วนะครับฟัง
มันยังมันยังไม่ได้ มันก็ได้นะ เชียร์ใครคอมเมนต์มาตอนนี้เลย
แข่งกันแล้วครับ
มาแข่งกันเลยค่ะ
ให้เอาเริ่มก่อนครับ
ไม่ใหญ่เลย
อืมอันนี้
เชียร์ใครกดมาเลยค่ะ
อันอันนี้แค่อัน
มีอันนี้คือตาที่หนึ่งนะคะ แต่ว่ามีตาที่สองอีกรอบที่สอง
ไม่ได้เป่านะ นะเป่านะ
ไม่ไม่ค่ะรอบแก้ตัวครั้งที่สาม
มีงอแงนะโอเคไหม หลับได้แต่ว่าเวลาปลุกห้ามงอแงเข้าใจไหม
ต่อไปตาพี่นะคะ ให้โอกาสไหมนะคะเมื่อกี้มันมีคนโทรมาว่ะ
เป่าไม่ค่อยเก่งครับแล้วถ้าเกิดเป็นลูกกลมๆเราจะเป่าง่ายใช่ปะ
ใช่ไอ้มันเป็นรูปเรียบ
ไม่ค่อยเป่า
เชียร์ใครกดมาเลยค่ะ
เชียร์นี่ออนแล้วครับ